กดอัดไปแล้วก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับรายการเดอะเซนเล่อีกแล้ววันนี้นะครับเราจะมาเล่น อะไรวะ
มัน
เล่นไหมครับเล่นไหมครับแบบเซิร์ฟเวอร์ซายอยู่ไหมครับนะฮะไอฟิวจะตี อะไรกู อันนี้ครับเราก็ทำทางครับ
มันไม่ใช่ไซมันไม่ใช่ไซยองมันคือไซอุย
นั่นแหละนะครับวันนี้เราจะมาเล่นฟิวอัดอยู่ป่ะฟิวอัดป่ะ
อ่านอยู่ครับตอนนี้
โอเคครับ
คุณบิวผมรีจะถามครับกดอะไรซูมนะครับ
ซูมยังไงวะซูมแบบพี่ดักเกอร์เหรอ
F5 F5
F5
M5 นี่มันเปลี่ยน
อ้าวแล้วสุด
ซูมอ่ะซูมไมมี่ไม่ได้ต้องลง mod
ก็ต้องใช้ Optifine
ลง mod Optifine
ดูครับดูทุกคนครับ like and subscribe to Unicorn Poop
ไง ยูนิคอร์นป๊อป
Thaizaza Channel อเอ้ย and พิสุพงษ์อาเพียมอซาซา66 Channel นะครับ
ลาเศร้าหก
ต้องดูวันนี้เอาต้องดูวันนี้ไว้ได้เต็มเลยนะครับ เนี่ย มันคือสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ
ฟิวกัน โอ้ยอยาเฮ้ย เดี๋ยวต้องมาทุบป้ายที่พง channel หน้าบ้านก่อนดู
ไป
อะไรวะเต็มเลยว่ะ ไอ้ มึงมาโปรโมทอะไรกู บ้านกูเดี๋ยวล็อกทางบ้านนะล็อกไว้โดป้ายมาด้วย โดป้ายแม่ง อะไร อะให้ไม้หมดเลย
พอครับคุณบิวทำสปาไป PVP กันดีกว่า
โอเค
การข้ามไป PVP กัน
ของหายปะของหายปะ
ของไม่หายของไม่ตก โอ้ค้าง โอเค
นะครับนี่นะครับ
PVP ตรงไหนวะ เนี่ย PVP
แป๊บหนึ่งครับรอผม
ของจะพัง
ด้วย กัดมาดูนี่ดิกัด
มาด้วยมาด้วย
มาดูก่อนตรงนี้มาอยู่ตรงเขาดิ โถ พลาดช็อตเด็ด นะครับ โอเค เข้าทับ
ออกจากกรุงศรีไปเข้าตีเมืองจันทร์
อะไรใครออกอตุกุลสีนะ
ไปกันเว PVP
PVP เลยเหรอครับผมไม่มีชุดเกราะวะ เข้าเลย
ไม่ได้ใส่มาเราไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่มัน
กันเรา PVP กัน
ไม่กล้าลงวะ
การเขาอยู่ตรงนี้
เฮ้ยจัดการอะไร
เขาได้ฆ่าคุณวิวเขาได้ฆ่าคุณวิว
อะไรคะ
กัน
อะไรแล้วฮะ
โอ้โหประกัน ประกันจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วประกัน คุณวิวตกโอ้โห
โอ้ตายโอ้โหอะไรวะ แม่พีมันเลยเนี่ย
โอ๊ยกัดคือแทนเพื่อไม่
พี่ฟิวจะตายแล้วพี่ฟิวจะตายแล้ว โอ้ยโอ้ยใครอ่ะโอ้ยโอ้ยจ้าเรียบร้อยครับ เอาเฮ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับใกล้จะขึ้นวันปีใหม่แล้วครับคุณทำอะไรบ้างครับรอผมสำหรับผมรอนะเกมข้ามปีลง YouTube อ่ะว้าว
เอาครับ
เอาครับครับโอ้ยโอ้โห เอาช่วยด้วยเรียบร้อย
เราโดนหมาค่ะ
นับถอยหลังข้ามปีครับ
นับถอยหลัง
อาจจะ
อยากไลฟ์สดอ่ะ
อาจจะนะครับอาจจะนะครับ
stream
ไม่เป็นอ่ะ
ลองทำแปลง เผื่อตายแล้วผม
ทำใน Garena ไง
stream ใน Garena ครับครับครับว้าว ลองมาดูลองขึ้นมา
คุณกันครับระวังหลัง
ทุกคนครับลองมาที่ spawn แล้วก็ดูสิครับข้างบนหัวครับ มา spawn แล้วดูสิครับ
กันระวังท่านกัน
เดินเนี่ยนะกัดชื่อทอมลิดเดิล
ทอม เพื่อทอมพี26
ทอมลิดเดิลสองลูก
จะตายแล้ว
ขม
ผมมีขวานอยู่ข้างกายเอือ
ใช้ขวานเหรอกากใช้ดาบ
ขวานมันตีแรงนะครับ
ใช่ครับแต่ดาบตี double คิ มาแจมด้วยมาแจมด้วยไม่มีดาบ diamond แต่มาแจม เฮ้ยพี่ฟิวตกเฮ้ยใครพี่ฟิวใครพี่ฟิวเฮ้ย
แรงมาก
โอ้ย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 เรียบร้อยครับ เครื่องนี่มันแหลกจริงๆเลยนะเนี่ยนะ ไม่ใช่หรอกเพราะความกากเลยโทษเครื่อง
เออ
ดูแล้วพี่ฟิวติดไฟ เฮ้ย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 อะไรอะไรเออ
พี่ผมเก่งนะ
เออเออเออ
หลังครับคุณพี่หลัง
โอ้ ยตายเลย อัดมาได้5 นาทีแล้วครับ ฟิวอัดได้กี่นาทีแล้ว
ก็ได้5 นาทีเหมือนกันนะครับ
5 นาที 30 วิ
ย่า
เครื่องแหลกจริงๆเลยเนี่ย ถ้าไม่แหลกมันจะ PVP ได้ดีกว่านี้เนี่ย
มาแล้วค่ะแล้ว
รอผมด้วย
เราดู5คนใน PVP เราจะได้เงิน
รอ
ไม่ได้
ไปเลย
เราฆ่าไปคน
ลองทับมัน
ฟิวกับ ถ้ามันดีแว็บครับ
ผมยังไม่ได้ฆ่าใครแต่โดนเขาฆ่า
มีเงินอยู่0 บาทนะครับหาเงินไง
ตายแล้วอ่ะ เออฟิล คอมเมนต์แต่ OLO ครับเดี๋ยวไปคอมเมนต์ดีกว่า เดี๋ยวไปคอมเมนต์ OLO ดีกว่า
อย่าครับจะไป กระทืบ
มาดิมาดิเจอกันเปล่าวะ เขามีดีเลยเอ้ย โอ้ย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  เดี๋ยวผม นี่ไงพี่ฟิวพี่ฟิว
พี่ตาย การผมจะฆ่าคุณ
ไอ้การ์ดไม่อัดอะโอ้ ให้ดูก่อนพี่ฟิวพี่ฟิวอยู่ไหนวะ ฟิวอยู่ไหนฟิวอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนเจอแล้วโอ้กัดมาแล้วพี่ฟิวครับเจอครับ โอ้ยไม่ใช่ด้วย เฮ้ยพี่ฟิวโอ้ยโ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 ย โอ้โห ตาย อัดมาได้7 นาทีแล้ว
ไอ้ธนู ไอ้นี่ว่ะ การผมจะลาคุณการอยู่ไหน แต่ก็ได้ ท่านการอยู่ไหนครับ
เฮ้ยไอ้นี่กัดอยู่นี่กัดมันอยู่สปาเดี๋ยวดันกัดแล้ว โห เฮ้ยกัดเอ้ยเดี๋ยวมาเจอกันมาเจอกัน เอ้ยอย่าหนีดิ อะไรแล้ว แน่เลยเรียบร้อยครับกัดพอเครื่องอ่ะ
อ้อ รถตก
โดนใครตุ๋ย
อยู่ไหนอะ
อยู่สบาย
เป็นยังไงคุณการผมจะคุณการกันยิงวัน
ฆ่ามันฆ่ามันกัดเป็นคนฆ่าเขา จัดการมั
หลังครับหลัง
น
ใครอะ
ไอตัวผู้หญิงอะพี่ฟิว
โอเคฆ่าแล้ว แล้วก็โดนมีคนยิงธนูหน้า
เดี๋ยวพี่ฟิวอยู่ไหนเนี่ยผมกำลังจะ ฟิวอยู่ไหนเนี่ย ไม่เจอเลย
กันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยลงพร้อมกันลงไปลงไป ว่าคุณลงไปไหนกันโอ้พี่ฟิวมาทักกันครับศึกนี้โอ้พี่ฟิวมาทักกันครับเอ้ยโอ้เอาพี่ฟิวได้เดี๋ยวผมว่าแต่มาช่วยแล้วเย้กระต่ายกระต่ายโย่
ตาย
อ้าวเฮ้ย
เอาขวานทับหน้าครับ
ค้างปุ๊บโดนตบเลย ดูครับฟิวตั้งชื่อคลิปว่าอะไรครับ คุณฟิวตั้งชื่อคลิปว่าอะไร ผมจะตั้ง
พี่มหาโหด
ชื่อคลิปว่า PVP โคตรมัน
ได้
เมื่อกี้ขวานมันท้าดาบนะครับ
ใครชนะวะดาบชนะ
ขวานชนะ
เราฆ่าแกไปกี่รอบ
อ้าว โอ้
ผมเห็นแล้วครับผมเจอซันตาคลอส
ผมใส่หมวกเลยละคร
ซันตาคลอสครับใจเย็นคุณดิวที่ไหน
เฮ้ยไอ้กัดเฮ้ยไอ้กัดไอ้กัดไอ้กัด เฮ้ยกัดนี่มา
ผมไปแล้วเย้ลาก่อนชาวโลก
ว่ะ
ตาย
เดี๋ยวไอ้กัด
ตอนนี้ท่านกัน ไม่เป็นไรครับ ขวานมหาโหด
แบบปิดคลิปก่อนปิดคลิปทุกคนมาที่สปาวเร็ว
แล้ว
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วก็ขอกล่าวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย